มาชมแปลงนี้ของเรากันแล้วค่ะ แลตาทีดอก เป็นดอกค่ะกะการันตีให้ทับทิมสยามมันดอกดอก ลูกดอก แล้วแต่เราอีวายว่าอีวายกี่ลูก เด็ดถุมมั่งก็ได้มันติดมันติดมากว่านี่แหละค่ะเนี่ยติดตัดไปรอบหนึ่งแล้ว ตัดไปรอบหนึ่งแล้ว นี่ ไปช่วงพันลูกแล้วเด็กไม่กี่วันที่ เนี่ยรุ่นเนี่ยเป็นเดือนพฤศจิกาพี่แกปีใหม่อันนี้เป็นตรอมปิ้วช่วยนะคะชุดเนียนเป็นตรอมปิ้วช่วย ทำตรงจีนค่ะ ทำตรงจีนในชอมปิ้วงามปิ้วช่วยพี่เป็นตรงหัวจุกนี่คือสินค้าที่ตลาดจีนต้องการมากค่ะคือต้องปิ้วช่วยแบบนี้ เป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอปากพนังค่ะตัวนี้ เลยนะคะชม ตอนใหญ่ๆตอนช่วยพี่ค่ะ ความห้างความกว้างของรองประมาณ หกเมตรค่ะ คือถ้าให้ตอนใหญ่อันคือหกเมตรถ้าพื้นที่น้อยๆอันสี่เมตรหรือสามเมตรก็เราปลูกได้ค่ะแต่ต้นมันก็จะเล็กไปตามขนาดความกว้างของพื้นที่ ลูกค้าคนไหนสนใจก็สอบถามมาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดค่ะ ของเราเป็นพันธุ์แท้แน่นอนนะคะของอำเภอปากพนังค่ะ มีส่วนเราอยู่ที่ตำบลคลองน้อยบ้านเร่งวิมานค่ะ อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช เราไม่ลอกค่ายค่ะ ของเราพันธุ์แท้แมน เลราคาช่วงหัวจุกพี่ ใครมาที่ชมที่ชวนก็มาได้นะคะ เลยนะคะ ลูกเราก็มีค่ายนะคะถ้าใครสนใจเอาไปชิมมันโทรมาถามแม่ค้าได้ค่ะ ที่เบอร์นั่นแหละศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด โทรหายค่ะ สะดวกว่าถ้าพิมพ์ข้อความบางที่ลูกค้าบางคนทำไม่เป็นนะนายโทรมาเลยแม่ค้ารับสายตลอดเวลาเลยค่ะ เลยตาค่ะตอนนี้ดอก นี่รวมอายุประมาณสี่ปีค่ะ ตอนรวมอายุประมาณสี่ปี นี่ค่ะสี่ปีเพ่เพราะว่าแปลงนี้เราปลูกพร้อมกันเม็ด ชมเอาเองค่ะ นับลูกให้กันว่ากี่ลูก เมคาตาลาย นับไม่ถูก ใครสนใจกิ่งกิ่งตอนก็โทรตามมาได้นะคะ ช่วงตอนห้าร้อยบาท ถ้าโอนจ่ายยันส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าเก็บปลายทางอันห้าร้อยสามสิบบาทรวมส่งนะคะ โรจ่ายตังหน้าบ้านได้เลย เราไม่ลอกค่าอยู่แล้วค่ะ ของเทเมนแหละ แต่ว่าบางกิ่งเงินที่ว่าลูกค้าว่าเรื่องมันอีตายมันไม่ใช่ตาย มัน อยู่บนต้นเมนพอเราต้นมันเลว ช่วงต้นระหว่างนี้มันไม่ได้กินรับอาหารถึงมันจะออกเรื่องเรื่องนิดแต่ว่าพอเราลงดินเร็ว มันก็ได้รับสารอาหารมันก็เคี่ยวขึ้นค่ะ กิ่งใบเลื่องมันไม่ใช่กิ่งตาย ถ้าว่าอย่างสดอย่างเคี้ยว ไม่ตายแมนแต่ว่าบางทีใบมันเล่นถึงกับมันแตกหยดไหมไอ้ต้นที่ใบเล่นนั้น มันจะแตกหยดเร็วสักนิด แต่ว่าถ้าว่าต้นไหนใบไม่เล่นนั้น ช่องสามเดือนหรือสี่เดือนแล้วว่าอีแตกหยดนั้น เนี่ยเลยตะค่ะ ช่วยพี่ทงหัวจุกพี่และของเราวันตันเลตะ เมคาก็ เล่งตายกวางในลูกค้าไม่รู้กวางรู้เรื่องไหม นี่กิ่งต้นด้วยช่วยเปียค่ะนี่มาเลือกให้ลูกค้า นี่ตอนรีปีต่างปีตอนย่อยว่าเมกาจันเมเมกาตัวเตี้ยนี่ก็ ชมเล่ตะค่ะตอนนี้ นับให้กันนะว่ากี่ลูก เสียงเด็ดข้าว เด็ดอะค่ะ นี่ตัดไปเลี้ยวส่วนหนึ่งนะคะตัดไปประมาณช่วงพันว่าลูกเลี้ยวเด็กตรงทำวันที่ป้านมา นี่คือตัดแต่ง ให้ตอนมันโล่งอะค่ะตัดแต่งตรงกลางเนี่ยค่ะ ให้ตอนมันโล่ง มันจะได้ไม่เกิดเชื้อราจะไม่ได้เกิดโรคเราจะแต่งตอนให้มันโล่งๆโปร่งๆค่ะ ตัดแต่งกิ่ง ช่วยค่ะ ทับทิมสยามเทเขาเล่พันปลื้อ เล่ที่ใต้ใบเนี่ยค่ะ ลูบลูบน้อยๆว่ามันเป็นข้นนิ่มๆเหมือนกับไหม มันเมนทับทิมเมนนี่ที่ที่ก้อนี่ก็มีค่ะอะไรเห็นไหม สังเกตเลยว่ามันจะมีเป็นข้นๆเพราะมันทบกับแสงแดดนั่นค่ะที่ครอบๆนี่ นี่ที่ครอบๆนี่อะไร นั่นคือพอคลำแล้วเราจะรู้สึกว่ามันนิ่มมือเหมือนก้นกำมะหยี่อะค่ะของเทเมน ซึ่งมันมีอีกตัวหนึ่งนะที่ว่าคล้ายๆแต่ว่ามันไม่ใช่ทับทิมสยาม มันจะไม่นิ่มใบมันจะคล้ายๆทับทิมคือข้าวน้ำผึ้ง ลูกค้าสังเกตได้ดีนะคะ ถ้าว่าคือบางที่ไม่ไม่ใช่ของเราก็เราไม่การันตีแล้วนะว่าเป็นของเทคือ เราไม่รู้ว่าของเขาเทไม่เทนะ นี่ที่ลูกก็มีค่ะสังเกตเลยว่าถ้าถ้าทับทิมสยามเทที่ลูกมันจะมีคน นี่ค่ะถ้าสังเกตที่ถ่ายรูปนะนั่นนั่นคือคนกับไหมนี่นี่ พอคลำแล้วมันจะนิ่มๆรู้สึกว่านิ่มมือ เหมือนกับไหมเลยค่ะ เอาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ นานแล้ว